เดี๋ยวเราจะไปดูห้องของการเตรียมวัตถุดิบต่างๆนานาที่จะทำเจ้าไลโอเนี่ยแหละครับเดี๋ยวจะได้เห็นพร้อมๆกันด้วย อันนี้คือว่าหนหางจระเข้ก็คืออโรเวราสดคําว่าอโรเวราสดเนี่ยนะฮะต้องผ่านกรรมวิธีที่หมักสกัดให้ดีที่สุดนะฮะเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติจริงๆออร์แกนิกจริงๆเนี่ยให้ดูเลยหลังจากขั้นตอนนี้แล้วปุ๊บเราจะไปที่ห้องผสมซึ่งเราจะต้องนําวัตถุดิบหลักเนี่ยไปผสมกับส่วนผสมอื่นๆเพราะฉะนั้นส่วนผสมอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูนะครับว่าจะเอาไปผสมกับตัวไหนบ้างอเดี๋ยวไปดู เป็นถังผสมพิเศษนะฮะได้มาตรฐานในการผสมส่วนผสมต่างๆนานานะครับไม่ใช่เอาไปเทใส่แล้วไปกวนเองกวนเงินหรียไม่ได้ต้องอย่างนี้เท่านั้นนะไม่งั้นมันอาจจะมีการติดเชื้อได้อย่างที่บอกไปว่าไราโอทั้งแชมพูรสระผมทั้งครีมนวดเนี่ยนะฮะอยู่ในตลาดเมืองไทยมาเนี่ยสิปีแล้วแต่แน่นอนครับว่าเราควรจะต้องเสริมประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นขึ้น,นไปนะฮะก็เลยมีการคุยกับนักวิจัยคิดค้นเป็นโทนิกขึ้นมาโทน,น,นิกอันนี้สําคัญมากนะครับเพราะว่าจะมีสาร ตั้งต้นที่ไปช่วยเรื่องราวของหนังศีรษะแล้วก็ทําให้ผมเนี่ยนะฮะขึ้นเร็วทั้งหมดเนี่ยถึง8ตัวด้วยกันนะฮะอ่ะโอเคนะครับอันนี้เราก็มาอีกจุดหนึ่งนะฮะตรงนี้เป็นจุดบรรจุพัน์นะครับว่าเขาบรรจุไรโอรยังไงอันนี้คือจะเป็นตัวที่อัดนะฮะอัดแล้วก็ใส่เจ้าตัวแชมพูรสระผมลงไปในขวดเพราะถ้าไปอีกอันนึงก็จะเป็นแพ็คฝาลงไป พอลหลังจากที่ตรงจุดนู้นแล้วเขาจะผ่านมาทางฝั่งนี้โดยใช้สายพานนะครับแล้วตรงจุดนี้เห็นไหมฮะตัวนี้คือตัวยิงวันเดือนปีเกิดที่จะหมดอายุอย่างอันเนี้ยดูนะที่ก้นมันไม่มีเห็นไหมนี่คือเอาให้เห็นกันแบบทุกขั้นตอนจริงๆนะเสร็จปุ๊บเขาจะวางแบบนี้อ่ะผมวางนะมาละตึ๊ดตึ๊เสร็จอ่า แล้วก็ขั้นตอนการผลิตของไลโอซึ่งจะเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะของคุณนะครับมีแชมพูครีมนวดผมแล้วก็ชนิกเนี่ยนะครับและแน่นอนนะครับว่าไลโอนะครับจะเข้าไปช่วยดูแลเรื่องราวของเส้นผมที่ขาดตัดร่วงหรือผมที่ร่วงไปแล้วให้ขึ้นใหม่ที่สําคัญไปกว่านั้นครับชะลอผมหงอกก่อนวัยนี่นะฮะสำคัญมากๆกนะครับก็อยากให้คนไทยแล้วก็ลูกค้าได้ช่วยกันใช้แล้วก็จะได้มีสุขภาพผมที่ดีนะฮะมีหนังศีรษะที่แข็งแรงนะครับ